สวัสดีครับ ผมแอดมินเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ แล้วก็ไปดูบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาในคลิปนะครับเรื่องราวของสรุปข่าวนะครับบอลลีกซาอุนะครับ 13 กันยายน 2023 นะครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับ ขออนุญาตพาไปดูอันนี้เลยนะฮะนี่นะครับ ก็เป็นผลฟุตบอลนะครับฟีฟ่านะฮะกระชับมิตรนะครับหรือว่าอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นั่นเองนะครับ เกาหลีใต้เจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ยถูกจัดที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คนะครับที่นิวคาสเซิลนั่นเองนะฮะแล้วก็ผลปรากฏว่าเกาหลีใต้นะครับทุบซาอุไปนะครับ 1-0 นะครับได้ประตูจากโซเกซองนะฮะโชเกซองเนี่ยนะครับยิงประตูได้ในนาทีที่ 32 นะครับซึ่งการพ่ายแพ้ครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ 2 นัดติดเลยนะครับโดยการเข้ามาคุมทีมนะครับของโรเบโต มันชินีนะครับ 2 นัดแพ้คอสตาริกา 3-1 นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังแพ้เกาหลีใต้นะครับ 1-0 นะซึ่งอันนี้เนี่ยโอ้โหมันชินี่เข้ามาแป๊บเดียวนะครับไม่กี่วันเก้าอี้ร้อนเลยทันทีนะฮะเนื่องจากว่าเขาตั้งความหวังมากๆนะกับกุนซือคนนี้นะครับ ข่าวต่อไปนะครับขออนุญาตพาไปดูอันนี้เลยนะฮะก็เรามาสรุปนะครับเรื่องของปิดตลาดซื้อขายลีกซาอุที่ปิดไปตั้งแต่7 กันยาแล้วนะครับในสรุปข่าวครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็ไล่ให้ดูนะว่ามีใครบ้างนะครับค่าตัวนักเตะค่าตัวแพงนะครับของลีกซาอุนะฮะก็เดี๋ยวผมมาไล่ให้กันอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีเนย์มาร์นะครับ90 ล้านยูโรนะครับแล้วก็โอตาวิโอนะครับ60 ล้านยูโรนะครับมัลคอม60 ล้านยูโรนะครับ55 ล้านยูโรนะครับรูเบนเนเวสนะครับ52 ล้านยูโรนะครับอเล็กซานดรามิโตวิชนะครับ46 ล้านยูโรฟาบินโยนะครับแล้วก็เซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชนะครับ40 ล้านยูโรนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็นี่เลยนะครับกาบี้เวกา36 ล้านยูโรนะครับ35 ล้านยูโรนะครับก็เป็นริยัดมาเลสนะครับแล้วก็ซาดิโอมาเน่30 ล้านยูโรนะครับจะเห็นได้ว่าเอ๊ะหลายๆคนอาจสงสัยทำไมไม่มีชื่อโรนัลโดคือโรนัลโดเนี่ยนะครับเขามาตั้งแต่มกราแล้วซึ่งมาแบบฟรีนะครับไม่ได้มีค่าตัวอันนี้เรานับกันที่ซัมเมอร์นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหล่านักเตะที่มีค่าตัวนั่นเองนะครับต่อไปนะครับข่าวต่อไปนะครับขออนุญาตไปที่เรื่องของสถิติก็แล้วกันนะครับทางลอสซาอุดิโปรลีกนะครับได้ทำสถิติหลายๆสถิติออกมานะครับในช่วงที่ปิดเบรกนะฮะช่วง FIFA Day นะครับอันดับแรกนะครับไปดูนะครับ43 Clean Sheet นะครับอันดับ1นะครับสถิติสูงสุดตลอดกาลของ ลีกซาอุนะครับมาเซโลโกเฮนะฮะจากอัลอิติฮัดนะฮะผู้รักษาประตูต่างชาติที่ทำสถิติ Clean Sheet สูงสุดในลีกซาอุนั่นเองนะครับสถิติต่อไปนะครับ5นัดแรกนะครับมี1ทีมนะครับที่ Clean Sheet ถึง4นัดนะครับแล้วก็ มากที่สุดนะครับนั่นก็คืออัลเอติฮัดเหมือนกันนะครับโดยการชนะอัลราเอต 3-0 นะครับชนะอัลไท 2-0 ชนะอัลริยัต 4-0 แล้วก็ชนะอัลเวดา 3-0 นะครับสถิติต่อไปนะครับมาที่คนนี้ครับเฟคาเฟียนะฮะเฟคาเฟียเนี่ยนะครับก็เป็นนักเตะจากอัลเวดานะครับมีส่วนร่วมถึง 50% ของทีมนะครับคือทีมทำได้6ประตูแต่คนเนี้ยนะครับ3ประตู5แอสซิสต์นะครับเท่ากับ8นะครับ8เนี่ยก็คือครึ่งหนึ่งเลยนะฮะของทีมที่ทำประตูได้นะครับนี่ก็เป็นสถิติออกมานะครับต่อไปครับนี่2คนนี้เลยนะฮะแผงกองกลางนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับใน roshnsaudileague นะตอนนี้นะครับฟาบินโยและกองเต้นะครับหมอปลากับพี่เต้ของเรานี่เองนะฮะ 3-4 ครั้งนะครับในการแย่งบอลนะครับในแผงกองกลางไม่มีใครแย่งสู้ได้เลยนะครับต่อไปนี่มาที่พี่โดอีกคนนึงนะฮะนี่นะครับแล้วก็ อับดุลลาซักฮัมดาลานะครับของอัลอิติฮัดนะครับคริสเตียโนโรนัลโดของอัลนาเซอร์นะครับคือ2คนนี้เนี่ยนะครับมีเปอร์เซ็นต์นะครับเรื่องของการโจมตีคู่แข่งนะครับ15 ครั้งมากที่สุดนะครับมากที่สุดในลีกณตอนนี้นะครับต่อไปนะครับมาดูข่าวอันนี้เล็กน้อยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดต่อกันเลยแล้วกันนะครับเนื่องจากเหตุนะครับแผ่นดินไหวที่โมร็อกโกนะครับทางโรนัลโดนะครับก็เสนอโรงแรมของเขาเองนะครับที่อยู่ในเมืองโมร็อกโกนั่นเองนะครับให้เป็นที่พักของผู้ประสบภัยนะครับโรงแรมของโรนัลโดนะครับชื่อว่าเปสตาน่า CR7 มาราคัสนะครับก็อันนี้เนี่ยมีประมาณ174ห้องนะครับก็ให้เป็นที่พักเลยนะครับโอ้โหใจดีมากๆนะครับอย่างนี้เนี่ยคนโมร็อกโกคนซาอุดิรักตายเลยนะฮะสถิติต่อไปนะครับก็จะเป็นมูฮัมหมัดชาริฟนะครับของอัลคาลิดนะครับเป็นนักเตะคนที่11นะครับที่ สามารถยิงประตูได้นะครับในนามของนักเตะอียิปต์นะครับนี่ก็จะเป็นสถิตินะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอันนี้นะครับขออวยนิดนึงครับหลุยส์คาสโตรนะครับผู้กุนซือของอัลนาเซอร์นะครับบอกว่าโรนัลโดเนี่ยนะครับเป็นผู้ทรงอิทธิพลในลีกซาอุนะครับที่ผ่านมาเนี่ยยิงเยอะนะฮะยิงไป12ประตูแล้วนะครับในทุกถ้วยนะแล้วก็แอสซิสต์ประมาณ6ครั้งนะครับเป็นในลีก4แล้วก็ในบอลถ้วย2นะฮะ นะครับแล้วก็12ประตูเนี่ยนะครับล่าสุดก็คือในลีก6นะครับแล้วก็เป็นบอลถ้วย6ประตูนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาอวยกันเองนะหลุยส์คาสโตรนะกุนซืออัลนาเซอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นข่าวนะสถิตินะครับต่างๆแล้วก็เป็นข่าวที่รวบรวมมาให้นะครับสำหรับใครที่สนใจบอลลีกซาอุนะครับสามารถติดตามได้ที่เพจไปดูบอลซาอุดิโปรลีกนะครับซึ่งเราเนี่ยจะมา อัปเดตอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีข่าวเยอะจะมาทุกวันนะครับแต่ถ้าเกิดข่าวน้อยเนี่ยแบบช่วงหยุด FIFA Day อะไรก็จะไม่ค่อยมีข่าวใช่ไหมก็จะหยุดนะครับอาจจะมีการ stop สักวัน2วันแล้วก็รวบรวมข่าวกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับยังไงวันนี้นะครับผมแอดมินเฟรนจากเพจไปดูบอลแล้วก็ไปดูบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับก็ขออนุญาตลาไปเท่านี้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับแล้วก็ยังไงเนี่ยนะครับฝากติดตามด้วยทั้ง2เพจได้เลยนะครับยังไงกลับมาพบกับคลิปต่อไปได้เลยนะครับสวัสดีครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
ลิเวอร์พูล แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ